ฮัลโหลฮาวายสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฮาวายก็จะมาคุยถึงเรื่องประสบการณ์นะคะว่าอเมริกานั้นน่ากลัวอย่างที่เห็นในทีวีไหมนะคะ แล้วก็น่ากลัวอย่างที่หลาย ๆ คนคิดหรือเปล่านะคะสำหรับตัวฮาวายนะคะฮาวายก็มาที่อเมริกาเนี่ยเข้าปีที่ 6 แล้วนะคะ แล้วก็ในสิ่งที่ฮาวายพบเจอนั้นนะคะ ก็แน่นอนนะคะ เจอคนใหม่ ๆ เจอคนหลายรูปแบบนะคะ แล้วก็เจอคนแบบหลาย ๆ ชาติ แล้วก็คิดอะไรที่แปลก ๆ ด้วยนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนที่มาที่นี่ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะคิดถึงเรื่องเงิน เรื่องการทำงานเป็นส่วนใหญ่ค่ะทำให้เหมือนเขานะคะ ไม่ค่อยมีหัวใจกันนะคะ อยากให้เพื่อนๆหลาย ๆ คนเข้าใจในจุดนี้นิดนึงว่านะคะ อเมริกาเนี่ย เป็นประเทศที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะคะ เจอ ดินแดนแห่งนี้นะคะ แล้วก็กลับไปบอกที่ประเทศสเปน สเปนก็คือประเทศยุโรปนะคะ แล้วก็ประชาคมยุโรปเนี่ยก็จะทราบว่าประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ มีแหล่งทอง มีแหล่งที่อยู่ มีแหล่งน้ำอาหารนะคะ ก็เลยอพยพ คนบางส่วนมาจากยุโรปนะคะ เพราะยุโรปเวลาหนาวหนาวมากจริงๆนะคะ แล้วที่เนี่ย อเมริกาเป็นประเทศที่กว้างใหญ่ไพศาลมากนะคะ มีทั้งหนาว มีทั้งร้อน มีทั้งอากาศเย็นๆ ทั้งอากาศเย็นสบายตลอดปี ทำให้หลายๆคนนะคะอพยพมากันนะคะ ประเทศอเมริกาก็คือเป็นประเทศที่มีคนอพยพมาค่อนข้างเยอะจากประเทศยุโรปนะคะ ก็เลยหลายคนเรียกว่าคนขาวนะคะ ก็ตรงนี้มันก็เป็นประวัติศาสตร์นะคะ ที่หลายๆคนบอกว่ามันพิสูจน์ไม่ได้ แม้จะเป็นตัวหนังสือ แม้จะเป็นว่าอยู่ในตำรามานะคะ แต่ฮาวายก็ตามนั้นล่ะก็เขาเรียกว่า ประวัติศาสตร์เขาว่ายังไงฮาวายก็ว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ประเทศนั้นก็อพยพกันมาค่ะ ฮาวายถือว่านะคะทุกที่ในประเทศทั่วโลก มี คนดีและคนไม่ดี มีสถานที่สกปรกสถานที่สะอาดนะคะ อันนี้ก็ทุกคนทราบอยู่แล้ว แต่โดยส่วนตัวของฮาวายในความคิดเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วฮาวายจะเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ถ้าสิ่งที่ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นสถานที่ฮาวายก็จะเดินออกมาจากสถานที่นั้นนะคะ จะไม่ไปพยายามที่จะไปรู้จักหรือไปอยู่ หรือไปคุยกับคนที่เราไม่อยากจะรู้จักนะคะ อันนี้มันก็คือการปกป้องตัวเองแบบถูกทางที่สุด แต่สิ่งหนึ่งคือฮาวายขอบคุณพระเจ้ามากๆนะคะ อันนี้ฮาวายก็ได้ พลังจาก universe นะ ดึงดูดในสิ่งที่ดีๆ ให้ฮาวายนะคะ และฮาวายรู้เสมอนะว่าพลังของ universe นั้นเวลาเราคิดอะไรดีๆนะคะ เราก็จะเจอแต่สิ่งดีๆฮาวายไม่ได้วาดฝันว่าทุกอย่างมันจะเป็นดิสนีย์แลนด์ทุกอย่างมันจะเป็นการ์ตูนมันจะสวยงามนะคะ ไม่ใช่ เพราะเราก็เติบโตมาทั้งคุณวุฒิและวัยวุฒิแล้วนะคะ สิ่งที่เรา คิดและเห็นมันคือเหตุและผลของสิ่งที่ Universe ให้ของแต่ละคนเท่านั้นเอง แต่ว่าฮาวายโชคดีที่ฮาวายได้เจอแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วก็อยู่ในสถานที่ที่สวยงามแบบนี้ค่ะ แล้วมันก็สวยงามจริงๆนะคะ แต่หลายๆคนก็แน่นอนนะคะ ไม่เห็นคุณค่าอีกแล้วค่ะ แต่ฮาวายก็เห็นคุณค่าตรงนี้แน่นอนสำหรับในชีวิตของฮาวายและความคิดของฮาวายและประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็ไม่ได้สกปรก ไม่ได้มีแต่แก๊งสเตอร์ ไม่ได้มีแต่คนแย่ๆนะคะ ทุกที่มีดีและไม่ดี แต่ประเทศนี้เป็นประเทศที่ใหญ่โตมหาศาลมากนะคะ มันก็เลยมีคนเยอะค่ะ มากคนมากความนะคะ ใช้กับทุกสถานที่ได้ดีค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ควรที่จะเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่น่ากลัวนะคะ ก็ถ้าเผื่อว่าไม่มีทางเลือกนะคะ เราก็พยายามอยู่กับมันก่อน แต่ถ้ามีทางเลือกแล้วเนี่ย ให้เดินหนีออกมาจากสถานการณ์แย่ๆ แล้วคุณก็จะมีความสุขในทุกๆที่ค่ะ และฮาวายคิดอยู่เสมอนะว่าคนไทยเป็นคนที่มีสมอง แล้วก็มีความคิดที่ดีนะคะ คิดบวกเยอะกว่าคิดลบนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยมันทำให้คนไทยนะอยู่ได้ทุกที่ แล้วก็มีความอดทนสูง มีความอดทน มีความขยันนะ ฮาวายไม่ได้เอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะฮาวายมองจากคนรอบข้าง ในสมัยที่เป็นนักเรียนเนี่ย ทุกคนทำงาน ทุกคนทำงาน แล้วก็เรียนหนังสือด้วยนะคะ ซึ่งไม่ง่ายเลยนะ กับการเรียนที่ต่างประเทศแล้วก็ทำงานไปด้วย แล้วบางคนเนี่ยรับผิดชอบครอบครัวด้วยเนี่ย มันก็ on top เข้าไปอีกหลาย ๆ อย่างด้วยนะคะ ตรงนั้นเนี่ยฮาวายก็ให้เครดิตของคนไทยนะคะ ที่มีความขยันแล้วก็อดทนมากๆ คนไทยอยู่ได้ทุกที่คนไทยเป็นคนฉลาดนะคะฮาวายพูดได้เลยตรงนี้ว่าไปอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยคนไทยสามารถที่จะสื่อสารแม้จะไม่ใช่ภาษาของตัวเองนะคะ คนไทยก็ปรับสภาพ ปรับความเป็นอยู่ได้อย่างเหมาะสม แล้วก็พื้นฐานคือความอดทนและความตั้งใจนะ อยู่ได้ทุกที่ค่ะสำหรับฮาวายแล้วอเมริกา ไม่ได้เลวร้ายค่ะท่านผู้ชม วันนี้ฮาวายก็มา พูดถึงความในใจนะ วันนี้นะคะฮาวายก็มาพูดถึงประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะ ว่าอเมริกานั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ เราก็อยู่ภายใต้การระวังตัวนะคะ ทุกสถานการณ์ค่ะ แล้วก็พยายามให้ตัวเองนั้นออกมาจาก เหตุการณ์ที่ไม่ดีนะคะ และเราอยู่ได้อย่างมีความสุขค่ะ วันนี้ฮัลโหลฮาวายไปแล้วนะคะ รักษาสุขภาพจิต รักษาสุขภาพกายตัวเอง สุขภาพใจด้วยนะคะฮาวายไปแล้วสวัสดีค่ะ